สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาฝึกเขียนลายไทยกันอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่สองหลังจากที่เราได้เขียนลายกระจังไป รอบนี้นะคะจะเป็นลายอะไรเอ่ย นี่คือลายประจำยามค่ะ รอบที่แล้วเราเขียนลายกระจังไปจะมีรูปร่างของสามเหลี่ยมเป็นพื้นฐานนะคะ แต่รอบนี้นะคะจะเป็นประจำยามที่จะมีพื้นฐานคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะลายไทยเนี่ยนะคะ มันจะเชื่อมโยงกันนะคะ หลายๆทางเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ ดูจากลายนะคะ นี่นะคะ นี่คือสี่เหลี่ยมนี่คือประจำยามนะคะ แต่เราถ้าแยกเป็นส่วนๆก็คือ กระจังได้เหมือนกัน ที่เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเลยก็คือรูปร่างของสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เราเขียนในขนาดแปดคูณแปดนะคะแปดคูณแปด หลังจากนั้นเราก็มานี่เลยค่ะ แบ่งครึ่งซ้ายครึ่งบนครึ่งกลาง แล้วก็แนวทะแยง แต่ทีนี้ประจำยามเนี่ยมันจะมีการใส่ตรงนี้ค่ะ วงกลม ใส่วงกลม เราอาจจะต้องมีวงเวียนเพิ่มเติมมานะคะ เพื่อความสวยงามในการใช้ช่างไม้บรรทัดแล้วก็วงเวียน และเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ จากการที่เราเขียนนะคะ ลักษณะการเขียนถ้าทุกคนได้ดูการเขียนกระจังคราวที่แล้วจะเหมือนครั้งนี้เลยได้ฝึกได้ดูกันจนจบคลิปไหมคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เราจะเริ่มฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะจำได้ไหมคะ ซ้าย ขวา เป็นกระจังยังคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ดูกะจังหวะให้มันเข้ากันนะคะ ซ้ายขวา เป็นกระจังยังคะ เสร็จแล้ว นี่คือเรามาใส่รายละเอียดกันนะคะ รายละเอียดก็คือ ยังไง อันนี้เราใช้มือล่างนะคะ เพราะว่าเพื่อว่าความสะดวก เพื่อในการกะ ซ้ายขวาให้เท่ากันใช่ไหม แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ซ้ายขวา ที่เราต้องเขียน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ไม้บรรทัดตีกึ่งกลาง พวกนี้เพื่อให้เราได้กะว่า เอ่อช่องช่องว่างเนี่ยมันเท่ากัน เรามาดูอีกทีนะคะ ใช้มือมันจะกะง่าย เสร็จแล้วเราใช้มือเลือกเส้นไหนเส้นไหน เราก็ค่อยเอาไม้บรรทัดเนี่ยขีดอีกทีหนึ่ง ซ้าย ขวา ดูนะคะ ซ้ายขวา นี่ค่ะ ถ้าไม่สะดวกก็หมุนหมุนกระดาษได้นะคะ ซ้ายขวาเป็นไงคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างยัง จากนี้เราก็มาใส่รายละเอียดเหมือนกระจังคราวที่แล้วเลยค่ะ ตัว S ค่ะ ตัว S ตัว S ค่ะ ตัว S ค่ะ จะเอาส่วนโค้งเข้าข้างในนะคะ ส่วน C เข้าข้างใน โค้งค่ะ นี่คือการหยักลาย การหยิกลายนะคะ นี่ค่ะ โค้งตัว S เป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่รายละเอียดเล็กๆนี่ค่ะ อีกลายเล็กๆ หรือเอาง่ายๆ คือตัว C ตัว C ตัว S แล้วก็มาตัว C เพิ่มรายละเอียดนะคะ พยายามจะเขียนกดดินสอนะคะ มันจะทำให้ลบยาก เพราะเวลาจะมั่นใจแล้วว่ามันโอเคแล้ว เราก็ค่อยๆกด รายละเอียดโอเคไหมคะ ถ้ามันยังใหญ่อยู่เราก็อาจจะใส่อีกชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ อีกชั้นหนึ่ง โอเคยังคะ เราก็ใส่ก้นหอยลงไป หรือจะทิ้งไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่เราก็ใส่อีกชั้นหนึ่งเหมือนกัน แต่ตรงกลางเราก็อาจจะใส่เป็นวงกลมแบบนี้ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องกะเอาเอาเอาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันโล่งไหม มันโล่งไหม เราก็อาจจะวงรีอีกชั้นหนึ่ง วงกลม วงกลม อีกไส้หนึ่ง หรือจะไม่ใส่ก็ได้ หรือเพื่อนบอกว่ามันโล่งไปหรือเปล่า อาจจะใส่เส้นรายละเอียด แล้วก็อาจจะใส่เป็นหยักแบบนี้ก็ได้ค่ะ หยักแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หยักแบบ หยักแบบนี้ก็ได้ นี่ หยักแบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะใส่วงกลมข้างในอีกหนึ่งนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ว่า เพื่อนๆบอกว่าโอ้ยฝึกยากต้องมีวง ต้องมีวงเวียน ต้องมีไม้บรรทัด ไม่ต้องค่ะ ฝึกพื้นฐานหรือเอาแค่ฝึกหลักการวิธีการ เราอาจจะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้ ใช้มือ เอาตรงนี้ละกัน ใช้มือค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะเบี้ยวบ้างเล็กน้อย เห็นไหม เราก็ตีเลย พยายามหากะ กะ จะเบี้ยวบ้างแต่ฝึกวิธีการว่าจะแบ่งยังไง นี่บอกว่าวงกลมเนี่ยเล็กได้ไหม ใหญ่ได้ไหม เรามาดูนะคะ นี่นะคะ ถ้าใหญ่เป็นยังไง ใหญ่ ใหญ่มากไปมันก็อาจจะ เทอะทะ แล้วถ้าเล็กล่ะ เราเอาอันเก่านะ ที่เขียนเมื่อกี้ ถ้าเล็กไป เป็นไงคะ เล็กไป แล้วเรามาลองใส่ไส้ดู นี่คะ ถ้าเล็กไป เนี่ย อันนี้เขียนคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆไปใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเอานะคะ เล็กไป ใหญ่แล้วก็ดู กะให้มัน สวยงามอะค่ะ สวยงาม เรามียังลบ เราลบได้ เราแก้ได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆ ประจำยาม ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ฝึก แล้วเรามีอุปกรณ์เมื่อไหร่ เราก็ค่อยมาย้ำให้เส้นเข้มขึ้น หรือตัดเส้นให้สวยงามขึ้น ลายไทยจะมีลักษณะที่ไม่แตกต่างกันมากนัก สามารถนำมาต่อกันประจำยามสี่เหลี่ยม แต่เมื่อเราใส่ไปปุ๊บมันจะเหมือนอะไรคะ กระจัง กระจังสี่อันต่อกันนะคะ กระจังสี่อันต่อกัน ขอให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาใต้ วิดีโอได้เลยนะคะ แล้วถ้าคลิปหน้าจะมีอะไรต่อไปก็ช่วยติดตามด้วยนะคะ ว่าน่าจะเป็นอะไร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ